สวัสดีค่ะ อยู่ในช่อง iss sabaithip นะคะ เรามาฟังพล นิกร กิมหงวนกันต่อค่ะ พล นิกร กิมหงวนตอนอินทรีผยองตอนที่ 5 ไปฟังกันเลยนะคะ อีกครั้งหนึ่งที่พล นิกรกับเจ้าแห้ว พวกนักดนตรีพวก partner และพนักงานรับใช้ พากันหัวเราะอย่างครื้นเครง เจ้าคุณปัจจนึกยืนหัวเราะอยู่ข้างเคาน์เตอร์ สักครู่ท่านก็เดินเข้ามาหาสองสหายแล้วทรุดตัวลงนั่งระหว่างพลกับนิกร ท่านยื่นมือให้ลูกเขยจอมทะเล้นของท่านสัมผัส อุบายของแกแนบเนียนดีมากไอ้กร เด็กมันบอกพ่อว่าแกเอาสลอดใส่เข้าไปในขวดน้ำอัดลมให้ไอ้พวกนั้นดื่ม เลยขี้เรียดขี้ราดไปตามกัน นิกรอมยิ้ม ครับ ไม่ได้เล่ห์ก็ต้องเอาด้วยกล ไม่ได้มนต์ก็ต้องใช้คาถา ท่านเจ้าคุณหัวเราะชอบใจ แต่เราต้องระวังตัวให้ดี พรุ่งนี้ไอ้ยอดคงจะพาพวกมาบุกเราอีก นิกรว่า พรุ่งนี้น่ะมันมาไม่ไหวหรอกครับคุณพ่อ อย่างน้อยก็ต้องนอนพักฟื้นไม่ต่ำกว่า3 วัน หลงล่อสลอดเข้าไปก็เหมือนกับเป็นอหิวาแหละครับ อ่อนเพลียไปหลายวัน ผมเคยโดนมาแล้ว ทันใดนั้นเอง ดร.ดิเรกกับกิมหงวน ได้พาตัวเดินเข้าไปในห้องโถงของบาลัวนา ชายกลุ่มหนึ่งประมาณ30 คนติดตามมาด้วย คนเหล่านี้ล้วนแต่พวกนักเลงอันธพาลที่เสี่ยหงวนกับดร.ดิเรกไปจ้างมา เพื่อจะตีกับพวกอินทรีเหล็ก หัวหน้านักเลงรูปร่างสูงใหญ่ขนาดน้องๆยักษ์วัดแจ้ง ลักษณะท่าทางบอกว่าเป็นอันธพาลขนาดหนัก หัวหน้านักเลงย่านหัวลำโพง ผู้มีนามว่าบุญทรง และมีสมญาว่าส่งตีนไฟ สมุนของเขาเดินตามเสี่ยหงวนกับนายแพทย์หนุ่มเข้ามาในห้องโถง แล้วทุกคนก็หยุดชะงักกวาดสายตามองไปรอบๆห้อง บุญส่งกล่าวถามดร.ดิเรกด้วยเสียงอันดัง ไหนล่ะครับพวกอินทรีเหล็กนั่งอยู่โต๊ะนั่น 3-4 คนใช่ไหมล่ะครับ ถ้าใช่ผมจะจัดการให้เด็กๆของผมเก็บมันเสียเดี๋ยวนี้ ดร.ดิเรกยิ้มให้นายตีนไฟนักเลงใหญ่ นั่นพวกเราพี่ทรง เอาแล้วกัน อย่างนี้ผมก็เสียเส้นนะสิครับ มาแล้วไม่ได้ฆ่าคนเสียเวลาเปล่าๆ อยากจะรู้เหลือเกินว่าอินทรีเหล็กมันจะแน่สักแค่ไหน ผมจะปาดลูกกระเดือกมันเอง ว้าไม่ได้ความ พล นิกรเจ้าคุณปัจจนึกและเจ้าแห้วต่างลุกขึ้นพากันเดินเข้ามาหาเสี่ยหงวนกับดร.ดิเรก อาเสี่ยได้แนะนำท่านเจ้าคุณกับสองสหายให้รู้จักกับบุญทรง ผู้มีสมญาว่าไอตีนไฟ ต่างฝ่ายต่างทักทายกันเป็นอย่างดี กันกับดิเรกพากันไปหาพี่ส่งที่หัวลำโพง ตกลงจ้างพี่ส่ง10,000 บาท ให้ยกพวกมาปะทะกับพวกอินทรีเหล็กที่นี่ ไอ้พวกนั้นมันไปกันหมดแล้วหรือพล พลพยักหน้า กลับไปหมดแล้วคลาดกันไม่ถึง5 นาที ด็อกเตอร์ดิเรกจุปากจิจ๊ะ น่าเสียดายมากเลยไม่ได้เห็นฝีมือพี่ส่งจอมนักเลงผู้มีสมญาว่าไอ้ตีนไฟ ไม่อย่างนั้นแล้วก็พวกเราได้ดูดีแล้ว พี่ส่งแน่ที่สุด นิกรมองดูนายบุญส่งอย่างยิ้มแย้ม ขอโทษเถอะครับพี่ส่ง ผมเคยได้ยินชื่อเสียงของพี่มานานแล้ว ใครๆก็เรียกว่าบุญส่งตีนไฟ หรือไอ้ตีนไฟ ใช่ไหมครับ ดาวร้ายหัวลำโพงยิ้มแสยะ ใช่ครับ นิกรว่า ความเป็นมาของสมญาพี่เขาเรียกกันว่าตีนไฟน่ะเป็นยังไงครับ นักเลงใหญ่ขมวดคิ้วย่น อ๋อ เรื่องมันมีอยู่ว่า ขณะที่ผมต่อสู้กับศัตรู ผมใช้แต่เพียงเท้าทั้งสองข้างเท่านั้น โดยไม่ต้องใช้หมัดหรือศอกเข่าเลย เตะซ้ายทีขวาทีพวกศัตรูล้มละเลระนาดไปตามกัน นี่แหละครับ ถึงเรียกผมว่าไอตีนไฟ นิกรอมยิ้ม ไม่เลวเลยครับพี่ทรง อย่างนี้ใช้ได้ ด็อกเตอร์ดิเรกกล่าวกับนักเลงใหญ่อย่างยิ้มแย้ม น่าเสียดายที่พวกอินทรีเหล็กกลับไปเสียก่อน นั่งสิครับพี่ทรง ผมยินดีต้อนรับพี่และพรรคพวกทุกคน กินเหล้ากินข้าวกันให้เต็มที่ครับ ผมเลี้ยงฟรี บรรดาอันธพาลทั้งหลายต่างส่งเสียงจอกแจกจอแจขึ้นมาทันที แยกย้ายกันไปนั่งตามโต๊ะอาหารต่างๆ คณะพรรคสี่สหายกับเจ้าคุณปัจจนึก ได้ให้การต้อนรับนักเลงหัวลำโพงเป็นอย่างดี สั่งเหล้าและกับแกล้มมาเลี้ยงอย่างไม่อั้น ไอตีนไฟกล่าวกับคณะพรรคสี่สหายว่า ไว้ใจและเชื่อมือผมเถอะครับ พรุ่งนี้ผมจะพาเด็กๆของผมมาที่นี่ตั้งแต่หัวค่ำ ถ้าอินทรีเหล็กพาสมุนของมันมาอาละวาด เป็นต้องเจอของแข็งแน่นอน ผมจะใช้เท้าไฟของผมถีบและเตะไอ้พวกอินทรีเหล็กให้วอดวายไปตามกัน เจ้าคุณปัจจนึกยิ้มแป้น อย่างนั้นพวกเธอต้องปราบอินทรีเหล็กให้ราบ ฉันเจ็บใจนักที่มันมาก่อกวนความสงบสุข ทำลายกิจการงานของเรา ผมรับรองครับ นักเลงขนาดไอ้ยอดไม่มีความหมายอะไร ผมเคยปราบนักเลงใหญ่มามากต่อมากแล้ว ขึ้นชื่อว่าไอ้ส่งตีนไฟ คนแก่อายุตั้ง70อย่างเรียกว่าเฮียส่งนี่ครับ แถวหัวลำโพงท่านไปถามดูเถอะครับ เอ่ยชื่อผมแล้วสั่นหัวไปตามกัน ท่านเจ้าคุณหัวเราะ สั่นหัวหน้าเพราะไม่รู้จักเธอหรืออย่างไร บุญส่งสะดุ้งโหยง ไม่ใช่อย่างนั้นครับ สั่นหัวเพราะเขากลัวผม พนักงานรับใช้ของบาร์ต่างนำเหล้าและกับแกล้มมาเสิร์ฟให้พวกอันธพาลสมุนของนายบุญทรง คณะพรรคสี่สหายพากันเลี่ยงไปจากที่นั่น เปิดโอกาสให้อ้ายตีนไฟสนุกสนานกับสมุนของเขาตามสบาย เป็นอันว่าต่อนนี้ไปอ้ายตีนไฟรับอาสาคุมบาลัวนาแล้ว บรรดาอันธพาลทั้งหลายต่างคุยขโมงโฉงเฉงอวดอ้างความเก่งกาจของตน บ้างก็เคี้ยวแก้ว บ้างก็ควักมีดโกนออกมาเฉือนลูกกระเดือกเล่น เพื่อแสดงให้เห็นว่าอยู่ยงคงกระพัน บางคนก็ล้วงกระเป๋าหยิบลูกระเบิดมือออกมากระเดาะเล่น เป็นที่น่าหวาดเสียวยิ่งนัก ในชั่วโมงเดียวกันนั้นเอง ไอตีนไฟก็พาลูกน้องของเขากลับถิ่นหัวลำโพง บุญส่งกับสมุนของเขาทุกคนเมาแอไปตามกัน ต่างคนต่างดื่มเหล้าจนเต็มคราบ เจ้าหนุ่มอันธพาลสองคนหิ้วปีกไอตีนไฟออกไปจากห้องโถง ก่อนจะพ้นประตูห้องจอมนักเลงได้ผลักลูกน้องทั้งสองคนเซไปคนละทาง เขาหมุนตัวกลับยืนโงนเงนเหมือนต้นไม้ต้องลม แล้วยกมือขวาโบกให้คณะพรรคสีสหาย ร้องตะโกนขึ้นด้วยเสียงอ้อแอ้แทบไม่เป็นภาษามนุษย์ ไม่มีอะไรที่พวกนายจะต้องวิตก ผมไอตีนไฟรับเหมาปราบพวกอินทรีเหล็กแล้ว ผมก็ต้องปราบมันให้ได้ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคน คืนวันต่อมา บุญส่งกับสมุนของเขาอีก10 คน ได้มาถึงบาลัวนาก่อนพลบค่ำ ไอตีนไฟบอกกับคณะพรรคสีสหายว่า เขากับสมุนของเขาพร้อมแล้วที่จะปะทะกับพวกอินทรีเหล็กในคืนวันนี้ อาเซียกิมหงวนกับด็อกเตอร์ดิเรกได้ต้อนรับขับสู้พวกนักเลงลำโพงอย่างดีที่สุด แต่พลกับนิกรและเจ้าคุณปัจจนึกไม่สู้จะเลื่อมใสเท่าใดนัก จึงปล่อยให้นายแพทย์หนุ่มกับเสียงวนรับรองพวกนักเลงที่มากุมบาลัวนากันตามเรื่อง มีการเลี้ยงเหล้าและอาหารค่ำฟรีอีก ซึ่งกิมหงวนและด็อกเตอร์ดิเลกร่วมรับประทานอาหารกับพรรคพวกไอตีนไฟด้วย เหล้าตราขาวและอาหารจีนชั้นดี ถูกยกมาเลี้ยงต้อนรับบุญส่งกับพรรคพวกอย่างน่าเสียดาย บรรดาอันธพาลสมุนของไอตีนไฟต่างสนุกสนานกันเต็มที่ กินอย่างมุมมามตะกะตะกรามไม่ผิดอะไรกับฝูงปีศาจที่ถูกปล่อยมาจากนรก พล นิกรกับเจ้าคุณปัจจนึกยืนมองอยู่บนระเบียงชั้นบนรอบห้องโถง ท่านเจ้าคุณทำหน้าเยเกเมื่อเห็นอันธพาลคนหนึ่งยกจานเป่าฮื้อน้ำแดงขึ้นซดอย่างอร่อย เรื่องเศร้าโว้ย เจ้าคุณปัจจนึกพึมพำแต่ละคนไม่มีมารยาทในการกินเลยบางคนเอาไก่ย่างยัดใส่กระเป๋ากางเกงก็มี พลหัวเราะเบาๆ คงเอาไปฝากลูกเมียที่บ้านกระมังครับดิเลกกับไอ้หงวนไม่ควรอุตริไปจ้างนักเลงพวกนี้มาเลยเสียค่าจ้างไปตั้ง10,000 บาทแล้วค่าเหล้าค่าอาหารเสียยุบเสียยับถ้าคืนนี้พวกอินทรีเหล็กไม่มาคืนพรุ่งนี้เราก็ต้องเลี้ยงอาหารค่ำไอ้พวกตีนไฟอีก นิกรพูดโพล่งขึ้น ในฐานะที่การเป็นหุ้นส่วนคนหนึ่งของบาร์นี้กันจะไม่ให้ดิเลกกับไอ้หงวนเลี้ยงไอ้พวกนี้อีกเป็นอันขาดเพราะเราจ้างเหมากันแล้วเป็นเงิน10,000 บาทให้นายบุญส่งปราบพวกอินทรีเหล็ก โอ้โหดูไอ้เปรตนั่นสิวะพลยกโถเป็ดตุ๋นขึ้นซดอย่างหน้าตาเฉยไอ้ตีนไฟดื่มเหล้าน่ากลัวเหลือเกินขนาดคอทองแดงทีเดียว เจ้าคุณปัจจนึกมองดูสองสหายแล้วกล่าวว่า ลงไปที่เคาน์เตอร์เถอะไปดูงานข้างล่างดีกว่าคืนนี้ถ้าอินทรีเหล็กมาที่นี่คงได้ล่อกันแหลกไปข้างหนึ่ง เวลาผ่านพ้นไปตามลำดับ หลังจาก 20 นาฬิกาล่วงแล้วลัวนาได้ต้อนรับแขกรวมทั้งหมดไม่เกิน 30 คน การลีลาศเป็นไปอย่างจืดชืดบรรดาหนุ่มๆนักเที่ยวบาร์ไม่กล้าเที่ยวก็เพราะทราบข่าวที่นี่มีพวกนักเลงอันธพาลมาก่อกวนทำลายความสุขคณะพักสีสหายหงอยเหงาไปตามกันทุกคนนึกสาปแช่งพวกอินทรีเหล็กที่เป็นเหตุให้ลัวนาเสื่อมความนิยมจนกระทั่ง 21 นาฬิกาเศษไอตีนไฟกับสมุนของเขาเมาแอไปตามกันบ้างก็ร้องรำทำเพลงตามประสาคนเมาบ้างก็นั่งคอพับคออ่อนหรือฟุบอยู่กับโต๊ะโดยเฉพาะบุญส่งนั่งอมยิ้มในตาปรือหน้าตาแดงก่ำด็อกเตอร์ดิเรกกับกิมหงวนซึ่งนั่งร่วมโต๊ะอยู่ด้วยชักหมดศรัทธาแล้วสองสหายรู้สึกว่าไอตีนไฟตั้งอกตั้งใจดื่มเหล้าเสียจริงๆส่วนสมุนของเขาก็ล้วนแต่คอเหล้าชอบดื่มเช่นเดียวกัน ชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งรวม8คนเดินเข้ามาในห้องโถงของบาร์อย่างองอาจ คนที่เดินนำหน้าคือยอดจอมอันธพาลผู้มีสมญาว่าอินทรีเหล็ก จิตมือปืนประจำตัวเขากับสมุนอีก6คนติดตามมาในระยะใกล้ชิด อาเซียกิมหงวนกำลังจุดบุหรี่สูบพอแลเห็นยอดกับจิตกิมหงวนก็สะดุ้งเฮือกหันมาบอกด็อกเตอร์ดิเรกทันที หมอหมออินทรีเหล็กมาแล้ว นายแพทย์หนุ่มลืมตาโพลงกระซิบถามเบาๆ Where is he? โน่นทางประตูด้านซ้ายนั่น พากันไปนั่งที่โต๊ะแล้วพาสมุนมาด้วย7 คน ด็อกเตอร์ดิเลกมองตามสายตาเสียหงวนแล้วเขาก็ยิ้มแป้น เวลเวลเวลเสร็จพี่ส่งแน่ ไอ้ตีนไฟคงปราบอินทรีเหล็กได้โดยไม่ยากอะไรนัก กิมหงวนมองดูจอมนักเลงหัวลำโพงผู้มีสมญาว่าไอ้ตีนไฟ ซึ่งกำลังนั่งหลับตาทำของงอกแงกตามธรรมดาของคนเมา พี่ส่งพี่ส่งครับ เสียงวนร้องเรียกค่อนข้างดัง พี่ส่งพี่ส่งโว้ย ไอ้ตีนไฟค่อยๆเผลอหนังตาขึ้นมองดูโลก แฮ่ว่าไงครับอาเซีย เขาพูดลิ้นไก่พันกัน กิมหงวนชี้มือไปทางยอดกับพรรคพวก มันมากันแล้ว ใครมาครับ ก็อินทรีเหล็กกับสมุนของมันนะสินั่งอยู่โน่น2 โต๊ะด้วยกันเห็นไหมล่ะพี่ทรง มันกำลังสั่งเหล้าและอาหาร เอาเลยพี่บุกแหลกเลย แสดงตีนไฟให้พวกเราได้ชมเป็นขวัญตาหน่อยเถอะ บุญส่งค่อยๆหันหน้ามองไปทางอินทรีเหล็กกับพรรคพวก และแล้วเขาก็ล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบมีดพับสปริงเล่มหนึ่งออกมาง้างออก ด็อกเตอร์ดิเลกแลเห็นเขาก็ยิ้มแป้น ออไรออไรเชือดคอมันเลยพี่ทรง พี่สัญญากับผมว่าพี่จะเชือดลูกกระเดือกไอ้ยอดไม่ใช่หรือ ไอ้ตีนเปล่าหัวเราะเสียงปลา ครับผมจะฆ่ามัน เขาพูดเสียงอ้อแอ แต่ว่าผมเมาเต็มทน บ้านช่องมันหมุนติ้วไปหมดแล้ว คืนลุกขึ้นเป็นหกล้มแน่ คุณหมอกับอาเสียช่วยประคองปีกผมไปเชือดคอมันหน่อยสิครับ โอ้ยเมาตายห่าเลย อาเสียเม้มปากแน่นมองดูบุญส่งอย่างโมโห ก็รู้อยู่แล้วว่าจะตีกันดันยัดเหล้าเสียจนเมา บุญส่งยิ้มแห้งๆ ถึงเมาสติผมก็ยังดีอยู่นะครับอาเซีย แต่ผมเดินไม่ไหวเท่านั้น ช่วยไปบอกไอ้ยอดทีได้ไหมครับว่าให้มันนั่งรอผมสัก 3-4 ชั่วโมง พอผมส่างเมาผมจะตีกับมัน ผมไอ้ตีนไฟจะปราบอินทรีเหล็กเอง กิมหงวนขมวดคิ้วย่น ลำบากนักก็อย่าตีกับเขาเลย นี่นะเหรอไอ้ตีนไฟ อย่าว่าแต่จะไปเตะหรือถีบใครเลย พอก้าวขาออกเดินก็ล้มแล้ว พูดจบเขาก็หันมาทางนายแพทย์หนุ่ม เราคบคนผิดเสียแล้วโว้ยหมอ ไปหาพวกเราเถอะ ระดมพวกบ่อยและพวกนักดนตรี เตรียมปะทะกับพวกอินทรีเหล็กดีกว่า เสียเงินค่าจ้างให้นายบุญส่งไปตั้งหมื่นไม่ได้ความ กันหมดความนับถือแล้วโว้ย ทีนี้ไม่เรียกว่าพี่อีกแล้ว ด็อกเตอร์ดิเรกเม้มปากแน่น เขามองดูสมุนของไอ้ตีนไฟ ซึ่งทุกคนมึนเมาจนแทบไม่มีสติ บางคนก็กำลังอ้วก หลอกเอาเงินเราไปกินหวานหวานนึกว่าจะเป็นนักเลงดีมีฝีมือ ที่แท้ก็นักเลงเหล้าขี้เมาหยำเปคบไม่ได้ ไอ้ตีนไฟลืมตาโพลงถึงแม้เขามึนเมาจนแทบจะไม่เป็นผู้เป็นคน แต่ก็ยังพอมีสติอยู่บ้าง เมื่อได้ยินกิมหงวนกับด็อกเตอร์ดิเรกพูดดูหมิ่นเขาเช่นนี้ ความทะนงในเกียรติและศักดิ์ศรีของนักเลงใหญ่ก็บังเกิดขึ้นแก่เขาทันที บุญส่งยิ้มให้สองสหายแล้วพูดอ้อแอ อย่าเพิ่งด่าผม ไอ้ตีนไฟไม่เคยทำให้นายจ้างผิดหวังหรอกครับ ผมจะบุกอินทรีเหล็กเดี๋ยวนี้ แล้วเขาก็ยกมือทุบโต๊ะติดๆกัน 3-4 ครั้ง ร้องตะโกนเรียกสมุนของเขา เฮ้ย เตรียมตะลุมบอลโว้ยพวกเรา พวกอันธพาลทั้งสองโต๊ะต่างหายเมาไปครึ่งหนึ่ง พากันมองดูไอตีนไฟเป็นตาเดียว เมื่อบุญส่งลุกขึ้น สมุนของเขาต่างก็ลุกขึ้น แล้วเจ้าหนุ่มผอมกระหร่องคนหนึ่งก็คว้าขวดโซดา เงื้อขึ้นจะฟาดกระบาลเสี่ยหงวน นี่หรือคะพี่ส่งอินทรีเหล็ก บุญส่งทำคอย่น ไม่ใช่โว้ย นี่นายจ้างของเรา อินทรีเหล็กกับพรรคพวกของมันนั่งอยู่โน่น บุกโว้ยไอ้น้องชาย เอาเงินเขามาแล้วก็ต้องทำงานให้เขา ถ้าเหลวไหลทีหลังก็ไม่มีใครคบเราอีก ไอ้ตีนไฟเดินนำหน้าพาสมุนทั้ง9คน เดินโซซัดโซเซข้ามฟอเข้าไปหายอดกับสมุนของเขา ยอดรู้จักบุญส่งดี ในฐานะที่ต่างก็เป็นจอมอันธพาลชื่อดังด้วยกัน เมื่อบุญส่งพาสมุนปรีเข้ามา อินทรีเหล็กก็ร้องบอกพรรคพวกของเขาเตรียมปะทะ เจ้าคุณปัจจนึกและเห็นอันธพาลทั้งสองฝ่ายยืนเผชิญหน้ากันในระยะใกล้ชิด ท่านก็ร้องตะโกนบอกนายวงดนตรี โว้ยทำเพลงเชิดหน่อยโว้ย นักดนตรีบรรเลงเพลงเชิดทันที ซึ่งทันใดนั้นเอง การประจันบานระหว่างอันธพาลสองพวกก็เริ่มต้นดุเดือด ต่างชกต่อยกันอุตลุดแบบมวยหมู่ โต๊ะเก้าอี้และขวดเหล้าขวดโซดาถูกนำมาใช้เป็นอาวุธ ไอตีนไฟยกเท้าเตะอินทรีเหล็กเต็มเหนียว ยอดป้องปิดไว้ได้และชกสวนด้วยหมัดขวาตูมเดียว ไอตีนไฟก็ผงะหงายล้มลงนอนเหยียดยาวอย่างไม่เป็นท่า สมุนของบุญส่งล้วนแต่กำลังมึนเมาจนแทบจะครองสติไม่ได้ ดังนั้นจึงถูกอินทรีเหล็กกับพรรคพวกโจมตีแตกพ่ายล้มลุกคลุกคลานไปตามกัน บ้างก็วิ่งหนีออกไปจากบาร์โดยไม่คิดสู้ ไอ้ตีนไฟค่อยๆโงเงลุกขึ้นนั่งอย่างสลึมสลือ อินทรีเหล็กแลเห็นเข้าก็หัวเราะงอหาย ปราดเข้ามายกเท้าเตะถูกชายโครงข้างซ้ายของบุญส่งเสียงดังป้าบ ลุกขึ้นมาไอ้ส่ง กูรู้ดีว่ามึงน่ะไม่ฤทธิ์เดชอะไรหรอก นอกจากเที่ยวข่มเหงรังแกคนที่เขาไม่สู้ หรือไม่อยากเอาเรื่องกับมึง ลุกขึ้นมาสิ ไอ้ตีนไฟหมดศักดิ์ศรีแล้ว เขาโบกมือแล้วกล่าวเสียงอ้อแอ้ วันนี้กูเมาโว้ยไอ้ยอด เอาไว้พบกันวันหลังดีกว่า ยอดหัวเราะลั่น พบมึงวันไหนเวลาอะไรมึงก็เมาทั้งนั้น ไปให้พ้นหน้ากูไอ้ส่ง ชั้นเชิงของมึงยังอ่อนนัก เด็กๆของมึงน่ะถูกตีนเข้าคนละทีสองทีเท่านั้น วิ่งหางจุกตูดไปตามกัน ไอ้ตีนไฟซึ่งกลายเป็นไอ้ตีนเป๋ ค่อยๆพยุงกายลุกขึ้นยืน แล้วยกมือชี้หน้าอินทรีเหล็ก ฝากไว้ก่อนไอ้ยอด ถ้ามีคนประคองปีกกู กูจะท้ามึงดวลมีดสั้นกับกูเดี๋ยวนี้ ไม่ไหวโว้ย เมาตายห่าเลยกู พูดจบบุญส่งก็เดินโซเซออกไปจากบาร์ลัวนา